ที่บริเวณตลาดนัดราคาประหยัดลานขวัญเมือง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า ภาครัฐ ภาคเอกชนและเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี และผู้ประกอบการต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัดและบรรเทาค่าครองชีพของประชาชน จังหวัดอุบลราชธานีด้วยสถานการณ์ปัญหาค่าครองชีพครัวเรือนในปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สืบเนื่องจากการปรับราคาสินค้าบริโภค อุปโภค โดยรัฐบาลมีความห่วงใยผลกระทบค่าครองชีพของประชาชน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยจึงได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เช่นการจัดตลาดนัด ตลาดชุมชนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัด และการออกตรวจการจำหน่ายสินค้าไม่ให้มีการจำหน่ายเกินราคาหรือกักตุนสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดตั้งโครงการตลาดนัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัด และบรรเทาปัญหาค่าครองชีพของประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี และได้มอบหมายให้ส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานี อาทิสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด รวมถึงร้านค้าภาคเอกชน อาทิ CP Fresh Mart และ Big C Super Center ร่วมนำสินค้ามาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าตลาดทั่วไป เช่น เนื้อหมูกิโลกรัมละ 185 บาท ไข่ไก่ถาดละ 99 บาท สินค้าอุปโภคบริโภค พืชผักสวนครัว ผลไม้ และอาหารแห้ง โดยจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดทุกวันศุกร์และวันเสาร์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์สินค้ามีแนวโน้มสูงขึ้น เพื่อเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ในราคาประหยัดให้แก่ประชาชน รวมทั้งเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและการบริโภค ซึ่งก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น
ไว้แต่ละบ้านเขาจะมีทุกบ้าน ไอ้ที่อยู่ที่นั่นก็จะเป็น